สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมประถมครับ วันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาลองขับรถคันนี้ครับ เปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด ใน model year สองศูนย์สองสอง ที่เพิ่งเปิดตัวไปในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ผ่านมา autolifethailand.tv นะครับได้พาท่านผู้ชมนะครับไปชมรอบคันกันไปแล้ว ผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับว่าการชมรอบคันของ autolifethailand.tv ในครั้งนั้นเนี่ยรถคันนี้เป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาลองขับกัน เราจะไม่พาชมรอบคันแล้วนะ เพราะเราพาชมกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองขับเจ้าเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้ รถคันนี้มีดีพอที่จะแข่งขันกันในตลาด B-SUV บ้านเราได้หรือเปล่า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร เบนซินเทอร์โบแบบ PureTech นะ เป็น สาม สูบ ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเนี่ย เมื่อขับจริงแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร พอที่จะแข่งขันกับเครื่องยนต์ของ Honda H R V ที่เป็นไฮบริดหรือเปล่า หรือว่าจะแข่งขันกับเจ้าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เบนซินของ Mazda CX สามสิบ ได้หรือเปล่า และเมื่อเทียบกับ e-Power ของ Nissan Kicks เป็นอย่างไร เพราะเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกันเลย แต่ราคาค่าตัวไม่ใช่เพราะเจ้าเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ราคาเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริง ๆ ที่เขาตั้งไว้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่เก้า ล้านบาท ซึ่งสูงที่สุดในคลาส แต่วันนี้ยังเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเก้า ล้านบาทก็หนักหนาอยู่เหมือนกันนะ เพราะเพื่อนๆในตลาดเนี่ยราคาต่ำกว่านี้ทั้งสิ้น แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้มีดีพอที่จะแข่งขันกันในตลาดหรือเปล่าไปลองขับกันครับผม และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเจ้าเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เป็นรุ่นที่เล็กที่สุดของเปอโยประเทศไทยในวันนี้นะครับ แน่นอนครับคู่แข่งก็คือ Honda H R V Haval Jolion Mazda CX สามสิบ นี่คือคู่แข่งเขา Toyota Corolla Cross ก็เข้ามาด้วยอยู่แล้ว ด้วยราคานะครับ ด้วยไซส์ของเจ้า สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยทำให้เขาอยู่ในกลุ่มของ B-SUV นะราคาค่าตัวตอนนี้เนี่ย หนึ่งจุ จุดหนึ่งแปดเก้า ล้านบาทว่าแพงแล้วนะ แต่ราคาสุดท้ายของเจ้าเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้จะไปจบอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นี่คือราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเขานะ เพราะราคาที่เราบอกไปราคาที่เปิดตัวในงานมหกรรมยานยนต์คือราคาพิเศษ เหนื่อยครับ แต่ราคานี้นะครับ เจอคู่แข่งอย่าง Honda H R V ก็ล้านหนึ่งโอ้โห option เพียบนะสมรรถนะเครื่องยนต์ก็ดีนะครับ เจ้า สองศูนย์ศูนย์แปด นี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เป็นเทคโนโลยีของเปอร์โยเองเรียกว่า PureTech นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร นั่นคือสมรรถนะของเจ้าเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบของเขานะครับ ผมมาลองขับอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่ากลางๆนะ สมรรถนะเครื่องยนต์ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนี่ทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ก็ถือว่าการทำงานที่รอบเครื่องยนต์ค่อนข้างต่ำแต่ช่วงล่างดีนะ ช่วงล่างแน่นดี แต่พวงมาลัยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ พวงมาลัยสู้รุ่นพี่อย่าง สามศูนย์ศูนย์แปด ไม่ได้เลย แต่เนี่ยวิ่งอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ก็รอรอบนิดหน่อยนะ แต่ก็ใช้ได้อะถ้ามองว่าเครื่องยนต์เขาแค่พันสองเทอร์โบ ได้มาขนาดนี้นี่ก็สุดแล้วเนี่ย ความเร็วสูงสุดก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ไหลๆอ่ะ อาจจะร้อยอาจจะมี หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้นะเนี่ย นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ ยังไม่ใช่เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือน สามศูนย์ศูนย์แปด น่าเสียดายมาก ควรจะเป็นเกียร์ไฟฟ้ามาแล้ว แต่นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed มาแต่ช่วงล่างดีว่ะ ช่วงล่างนิ่งดี แต่พวงมาลัยมันยังไม่ใช่อ่ะ พวงมาลัยไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปซ้ายนะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย พวงมาลัยไม่ได้ แต่แน่นดีนะครับ แต่ไม่คม ยังเป็นพวงมาลัยที่แบบออกอาการแบบ เฮ้ยรถมันโยนด้วย รถมันโยก คือถ้าวิ่งตรงๆ เนียนๆนี่ดีมากเลยนะ เนียนมากนิ่งมาก แต่ถ้าคุณเนี่ยจะเข้ามาซ้ายอย่างเงี้ย เข้าปั๊บ กลับคืนมาเนี่ยอาการรถโยนเลย ยางก็เป็นขอบ สิบเจ็ด เท่ากับเพื่อนๆเขานะ Goodyear Assurance ด้วยนะครับ เป็นยางที่ใช้ได้แล้วล่ะ แต่ว่าเนี่ยโดยตัวของช่วงล่างเองเนี่ยมันโยน มันสูงด้วยด้วย body ของรถ เนี่ยแต่วิ่งอย่างเงี้ยเนียนนะเห็นนะ เนียนตึกเลย เออ แต่เข้าโค้งไม่สนุกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเข้าโค้งหน้าเนี่ยโค้งขวาหน้ายาวๆเนี่ย พวงมาลัยมันไม่สนุกไปกับช่วงล่างว่ะ แล้วช่วงล่างออกอาการแบบตึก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 ด้วยนะ แข็งหน่อยๆ แข็งกว่า H R V ไปนี่พอๆกับ Corolla Cross เลยนะ แต่ด้วยช่วงล่างมันเซ็ตมาแข็งเว้ย ขนาดยางซีรีส์ยางโคตรหนาเลย แต่ช่วงล่างตึกเลย ไม่ชอบ ผมว่าช่วงล่างมันแข็งไป สถานเกินไปนะครับ แต่ body รถโดยอะไรมันก็ดูกระทัดรัดดี ขนาดไซส์เนี่ยท่านผู้ชมเวลาเข้ามาในห้องโดยสารแล้วมันจะออกจะกระชับกระชับหน่อย มันจะไม่กว้างขวางนะ ทุกอย่างมันจะติดติดติดแขนติดอะไรไปหมดเนี่ยอย่างเงี้ยผมวางแขน มีแก้วน้ำวางอยู่นี่ก็ติดละ เกียร์เกอก็ลำบากละเข้าเนี่ยต้องวางบนขวดน้ำไปด้วยเนี่ยถึงจะมาจับเกียร์ได้ ซึ่งตรงนี้ผมก็ว่ามันก็ดูแคบไปหน่อยนะครับ แล้วก็ option ที่ให้มาก็บอบบางก็เกิน option ความปลอดภัยไฮเทคเนี่ยโหบอบบางมาก มีเตือนการชนด้านหน้ามีให้นะครับ มี blind spot ให้ แค่นั้นหมดแล้ว ไม่ได้มีอะไรให้มาเลยนะ เบรกอัตโนมัติด้านหน้าก็ไม่ให้ น้อยไปนะครับ เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวแล้วเนี่ยผมว่ารถคันนี้นี่เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เมื่อเทียบกับค่าตัวกับ option ที่ได้มา และเวลาอยู่ในความเร็วต่ำนะครับ เวลากดคันเร่งต้องรอรอบนิดนึงนะ ถึงแม้ว่าแรงบิดเขาจะมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีก็ตาม แต่โดยอาการของรถจริงๆอ่ะประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน ถึงจะมาได้ เนี่ยแต่เวลาเลขมาแล้วมันก็สนุกเท้าดีเหมือนกันนะ เนี่ยนะเนี่ยช่วงล่างมันดีนะเนี่ยเนี่ย แม่นเปี้ยเลยนะครับ ติดที่พวงมาลัยนี่แหละพวงมาลัยมันไม่เข้ากับรถอะ แต่รูปร่างรูปทรงของพวงมาลัยนี่โคตรชอบเลยนะโอ้ดูทรงมันดินะไม่มีคันไหนเหมือนแล้วนะครับนี่มาแบบเป็นรถแข่งเลยนะเป็นหัวตัดท้ายตัดนะครับและหลักในการมองของเจ้าเปอร์โยนี่คือมองเหนือพวงมาลัยนะไปที่หน้าปัดไปที่มาตรวัดตรงนี้นะครับ เนี่ยเร่งแซงก็พอได้อยู่นะ พอได้นะใช้คำว่าพอได้อยู่แต่ถ้าเทียบกับเพื่อนๆแล้วเนี่ยก็อาจจะพ่ายแพ้ไปบ้างนะครับแต่คล่องตัวดีนะคล่องตัวดีนะมันก็วบแวบวบแวบไปได้ดีวิ่งในความเร็วต่ำๆก็รอรอบนิดนึงนะครับเป็นเทอร์โบที่ต้องรอรอบนิดนึงมันยังไม่ได้แตะแล้วฟืดมาอันนี้ Honda H R V ได้เปรียบเพราะตรงนั้นเนี่ยโหแตะแล้วมานั้นดีที่สุดในคลาสละไม่มีใครขับตีนต้นได้ดีเท่า H R V ละลองลงมาก็จะเป็น Haval Jolion ตัวนี้ก็ดีกว่า Mazda CX สามสิบ เพราะ ซี เอ็กซ์ สามสิบ แล้วรอรอบจัดเพราะเขาเป็นเครื่อง เอ็น เอ ธรรมดาไม่มีเทอร์โบช่วยนะครับตัวนี้ก็จะดีกว่าช่วงล่างนี้นะตึกตักตึกตักแข็งไว้หน่อยวะคือต้องเป็นคนที่มีบุคลิกเลยอ่ะขับรถคันนี้นะครับแต่ที่ผมชอบมากๆในเจ้าตัวนี้นะหน้าจอนี้มาตรวัดกลางมาตรวัดนี่นะครับโหดูมันเป็นสามมิตินะ iCockpit สามจุดศูนย์ นะครับโคตรสวยเลย นะเป็น layer เป็นชั้นๆเลยมาตรวัดความเร็วอยู่ด้านหน้าอยู่นะครับอยู่เป็น layer ด้านใกล้ตัวสุดนะครับลึกลงไปเป็นเกียร์ เป็น มาตรวัดอุณหภูมิด้านซ้ายเป็นในเรื่องของน้ำมันเกณฑ์น้ำมันกับ range ระยะทางที่เหลือโอเคมากแล้วดูตรงกลางตรงเนี้ยตรงที่อยู่ใกล้สุดเนี่ยแม่ความเร็วรอบนะครับกับความเร็วที่เป็นดิจิตอลตัวเลขเนี่ยให้มันเท่ดีมันสวยอ่ะผมว่ามันสวยเออมาตรวัดนี้กินขาดดีแต่ก็มีแค่นี้นะไม่มีอะไรให้กว่านี้แล้วไม่ต้องรู้อะไรเยอะรถคันนี้ไม่ต้องรู้อะไรเยอะดูจอเครื่องเสียงเนี่ยเจ็ดนิ้วนะครับลอยตัวขนาดเจ็ดนิ้ว มัน option มันจุ๋มจิ๋มไปไหนวะ ไม่ค่อยจะคุ้มราคาเท่าไหร่ถ้ามองในเรื่องของ option แต่ถ้าดีไซน์เขาก็มีบุคลิกของเขานะครับในความเป็นเปอร์โยอย่างเงี้ยตัว key เปียโนนี่ก็ยังเป็นบุคลิกของเปอร์โยอยู่ก็จะเป็น สามศูนย์ศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ สองศูนย์ศูนย์แปด ก็ยังเป็นเป็นแบบ key เปียโนอยู่นะครับ พอได้นะพอได้นะเครื่องเครื่องยนต์ไม่ขี้เหร่ครับเอาพูดกันง่ายๆเครื่องยนต์ไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นมากมายนะเดี๋ยวเกียร์เดี๋ยวแหมเราจะใช้เกียร์เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าครับแนะนำนะถ้าใครจะเล่นเกียร์เปลี่ยนเกียร์เพราะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับถ้าใครจะเปลี่ยนเกียร์ก็คุณไม่ต้องมากินน้ำนะเพราะถ้ากินน้ำเมื่อไหร่เกะกะเมื่อนั้น นะครับเนี่ย เห็นไหมพอเอาแก้วน้ำที่เป็นแก้วกาแฟที่เราซื้อทั่วไปนะครับเอาออกไปแล้วเออมันโล่งแต่ถ้ามันมีแก้วกาแฟขนาดสูงอยู่เนี่ยจบกันต้องเป็นขวดน้ำขนาดนี้ขวดน้ำเล็กๆขนาดนี้ได้หรือไม่ก็เป็นกาแฟร้อนมันจะไม่เกะกะการใช้งานแต่ถ้ามันเป็นแก้วสูงเมื่อไหร่เนี่ยก็หมายความว่าการมา control เกียร์มันก็จะลำบากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับข้อสังเกตของผมนะว่าเมื่อใช้งานจริงแล้วมันเป็นอย่างไรแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ปรับเปลี่ยนเกียร์อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับก็ยกประโยชน์ให้จำเลยไปนะ เนี่ย แต่ช่วงล่างมันดีว่ะแต่มันแต่เวลามันจะมุดไปเนี่ยมันลอยมันลอยไปทั้งคันเลย นะอ่ะมาเกียร์ manual ดีกว่ามา มาเปลี่ยนมาละเกียร์ manual หก speed นะครับเฮ้ยแต่ shift เกียร์นิ่มดีเว้ย ให้ smooth smooth ใช้ได้ใช้ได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 ้เกียร์ได้นะครับเล่นกับเกียร์ได้อยู่นะ smooth ครับเกียร์ smooth ดีแต่พวงมาลัยมันต้องเบากว่านี้หน่อยนะครับเบาแล้วก็คมกว่านี้มันถึงจะ balance อืมได้เลยได้เลยนะ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่แต่ถ้ามันได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือนกับรุ่นพี่อย่างสามศูนย์ศูนย์แปดมันจะ perfect มากตัวนี้มันจะเป็นเกียร์ล้าหลังอยู่นะถ้าจะว่ากันไปนะครับแต่ถามว่าขับสนุกไหมขับสนุกได้ feel ดิดันไปข้างหน้าก็คือเกียร์ต่ำนะครับดึงลงมาข้างล่างก็จะเป็นเกียร์สูงนะครับ ก็โอเคดีกระชับดีกระชับดีใช้ได้ใช้ได้เกียร์ manual ใช้ได้นะครับในเรื่องของเกียร์ไม่มีปัญหาหรือว่าไม่อยากจะเปลี่ยนเกียร์เราก็จะปรับโหมดการขับนะครับสามารถที่จะมาปรับโหมดตรง Drive Select นี่ได้นะ Drive Mode ตรงนี้นะครับมันจะมีโหมดการขับให้เลือกอยู่สามโหมดนะครับ Eco Normal นะครับใช้กดเอานะแล้วก็ Sport นะปรับมาโหมด Sport ดีกว่ามาเพราะ Eco ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับมันหนืด เฮ้ยตืดตืดเหมือนกันเว้ยนั่นน่าอันน่าไม่ขี้เหร่นะใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ city city เนี่ยเขาพันเทอร์โบเราพันสองเทอร์โบ เอ้ยมันติดเท้าขึ้นมาเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับเข้าโหมดสปอร์ตแต่ไม่ชอบความกระด้างของมันนะมันกระด้างไปหน่อยมันติดกระด้างไปหน่อยใช้งานชีวิตประจำวันจะเหนื่อยหน่อยนะช่วงล่างกระด้างแบบนี้พวงมาลัยหนืดๆแบบนี้นะครับ อันนี้เข้าโหมดสปอร์ตนะมุดหน่อยแล้วกันนะมุดหน่อยมา เกียร์แหละ เกียร์มันเป็นเกียร์นี้มันก็เลยลากลากรอบจังหวะลากรอบนะ นะครับ เนี่ยนะครับ เตือนการชนด้านหน้า แต่แค่เตือนนะ มีแค่เตือนตึ้งๆเนี่ย เขียนว่า vehicle close อยู่นะครับ ก็คือมีวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวเราอยู่ แต่ไม่ได้เบรกให้นะ เตือนเฉยๆ โอเค มีมาให้นิดๆหน่อยๆ ถ้าไม่มีอะไรมาเลยนี่โคตรขี้เหร่เลย แค่นี้ก็ขี้เหร่จะแย่อยู่แล้ว แต่มันมีบุคลิกอะรถคันนี้มันมีบุคลิกนะครับ แต่ลูกเล่นไม่ได้มีอะไร ที่ชาร์จไฟก็มีแค่ สอง ช่องนะครับ สล็อต ยู เอส บี แล้วก็ power outlet ถ้าคนชอบขับสนุกสนุกเลย คันนี้จะ work ไหม ถ้าชอบขับสนุก ก็ได้ระดับหนึ่งนะ เอางี้ขับเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์ไม่ได้สนุกเท่ากับ Honda H R V หรือว่า CX สามสิบ แต่ดีกว่า Toyota Corolla Cross นะครับ อันนี้ Nissan Kicks เข้ามาด้วยอ่า Nissan Kicks ก็อยู่ในหมวดนี้นะครับ Nissan Kicks ขับสนุก สนุกที่สุดละในเรื่องของเครื่องยนต์ ถ้ารวมรวมแล้วเนี่ย H R V ขับสนุกกว่านะ H R V มันปูดปาดกว่า มันไม่ต้องรอรอบ และช่วงล่างก็ค่อนข้างจะบ้านแบบหนึบๆนะ อันนี้มันตึกไปหน่อย ผมว่า H R V ว่าแข็งๆเลยนะ เจออันนี้เข้าไปมันตึกกว่าอีกเว้ย เซ็ตช่วงล่างมากระด้างตัวนี้นะครับ นี่ขนาดยางช่วยแล้วนะ ตัว Goodyear Assurance เนี่ยช่วยแล้วนะ นี่ยังดึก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 อยู่เลย มุดมุดมุด เนี่ยเวลามันโยกนะมันไม่มันไม่ปุ๊บเข้าไปอ่ะ มันมีจังหวะจังหวะหนึ่งอยู่อ่ะ เนี่ยมันไม่ มันไม่ปุ๊บอ่ะ เออมันโยกสู้ H R V กับ CX สามสิบ ไม่ได้ เวลาจะมุดฟับฟับฟับความคมความแม่นของมัน แต่เครื่องได้อยู่นะ เครื่องพอได้อยู่ เครื่องไม่ขี้เหร่ละ เครื่องก็แรงใช้ได้นะครับ แรงบิดเอาอยู่นะ เนี่ยมันไม่ปึ๊ดอ่ะ มันเข้ามาแล้วมันยุบเข้าไปอีกที เอ้เว้ยสามศูนย์ศูนย์แปดดีกว่าเยอะเลย เออ feeling ช่วงล่างเขา handling คนละแบบกันเลย แปลกใจแปลกใจ นึกว่าพวงมาลัยมันจะแม่นกว่านี้เว้ย น่าเสียดาย น่าเสียดายยังไม่สุดยังไม่สุด แต่มันก็หล่อนะ ชอบ ผมชอบพวงมาลัยมากเลย ซื้อแต่พวงมาลัยได้ไหมวะ อย่างอื่นไม่เอาได้ไหมวะเนี่ย เอ๊ะพวงมาลัยมันโอเคดีกับหน้าปัดเนี่ย iCockpit สามมิติตัวนี้นี่ ไม่มีใครเหมือนนี่เว้ย จริงๆนะ ถ้าเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด นี่นะ ใส่ option เข้ามาหน่อยนะครับท่านผู้ชม ให้มันดูคุ้มราคานะ ผมว่าตัวนี้ไปได้ แต่ตอนนี้นะเข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นเปอโยอย่างเดียวอะอย่างอื่นคุณไม่ได้มาเลยอะคือ option ต่างๆ มันบางเกินไป มี cruise control มาให้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่แล้ว Adaptive Cruise Control ไม่ได้มีให้แน่นอน เสียดายอะลดราคาล้านสองแล้วอะยังไงมันต้องได้อะนะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียง ที่มันที่มันทันสมัยมากกว่านี้ลำโพงลำโพง คุณภาพเครื่องเสียงก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ดีไซน์มันโอเคนะครับเนี่ยมีการช่องวางของที่มันเป็นสอง layer สองชั้นอย่างนี้อ่ะก็ว่าไปก็ แบ่งการใช้งานได้ดี ช่วงล่างดีนะ ช่วงล่างดีตัวรถคันนี้ ช่วงล่างดีเครื่องดี ติดที่มันไม่ balance กับพวงมาลัยเนี่ยงองแงงไงไม่รู้เว้ยแต่อัตราการสิ้นเปลืองดีนะ ไม่ได้ไม่ได้กินน้ำมันอะไรมากมาย เดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวจะเซตให้ดูครับว่าสรุปแล้วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยใช้งานในเมืองมันก็ไปได้นะ ถ้าไม่อยากให้มันติดเท้ามากก็ปรับโหมดการขับนะครับ มาอยู่โหมด normal อ่ะมันก็บางลงไป มันก็ไม่อึกอักอึกอักก็เหยียบไปก็รอรอบนิดนึงนะครับ ต้องเพิ่มน้ำหนักเท้าเยอะขึ้นในอัตราเร่งเดียวกันกับโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตนี่แตะปึ๊ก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 มาเลย เฮ้ยเครื่องดีอ่ะพันสองเทอร์โบในลองโหมด eco ดีกว่า ไปดูแคลนเข้ามาเดี๋ยวกันนี่เข้า eco แล้วนะครับโหมด eco โหหนืดเลยเว้ย แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ก็เน้นประหยัดไปครับเพราะแน่นอนเราเข้าโหมด eco เราไม่ได้เน้นความแรงของพละกำลังอยู่แล้วก็ขับแบบไปเรื่อยๆ สาย chill สายหวานก็ได้อยู่นะครับ แต่มันแคบว่ะเนี่ยขาติดนะครับ ตัวนี้ขาติดเลยมันแคบไป ตัวนี้น่าจะแคบที่สุดในคลาสแล้วนะ ในเรื่องของห้อง cockpit ห้องโดยสารเนี่ยเวลาพอมาขับจริง ๆ แล้วมันแคบว่ะ เหมาะกับวัยรุ่นตัวเล็กๆแล้วล่ะสาวๆนักศึกษาหรือว่าคุณผู้หญิงนะครับ ตัวเล็กๆหน่อย ก็น่าจะขับพอดีพอดี แต่ว่าอย่างผู้ชายอย่างเราน่าจะดูคับแคบไปหน่อย น่าจะต้องขยับไปเป็นรุ่นพี่เขาเป็น สามศูนย์ศูนย์แปด ตัวนั้นนะโอโถงกว้างขวางตัวนั้นนะผมโคตรชอบนะครับ แต่ตัวนี้เฉยๆกับเขายังไม่สุดยังมาไม่สุด แต่ราคาเนี่ยไปสุดเลย ราคาขายเนี่ยแพงสุดในตลาดเลย แต่ option ไม่สุดไม่สุด อันนี้ก็ต้องดูกลยุทธ์ของเปอโยเขาแล้วครับว่าเขาจะมาบุกตลาดบ้านเรายังไง แล้วก็ดูขี้เหร่ที่เป่งเนี่ยดูดิโคตรขี้เหร่เลย โอ้โหแม่งราคาเต็มล้านสองสี่เก้ายังให้ไอ้นี่มาอีกอะโอ้ตายโดนเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ได้เลยเนี่ยมันไม่ใช่แล้วราคานี้มันไม่ควรนะครับเนี่ยหน้าติติงเปอโยนะครับใน option บางอย่างก็ต้องว่ากันไป ถ้าจะรักสนุกกับรถคันนี้ไหวไหมก็ได้ระดับหนึ่งนะก็ไม่ขี้เหร่อะเอางี้ดีกว่า คุณไม่ขี้เหร่แน่นอนนะครับ ยังหวังพึ่งพิงในเรื่องของความสนุกเขาได้ แต่ยังไม่คล่องตัวเท่า HRV เท่านั้นเอง แต่โหช่วงล่างหนึบกว่า HRV เยอะแน่นกว่าเยอะ ช่วงล่างไปยืนเหยียบอยู่กับ Mazda ใกล้ๆกันได้เลย เสียที่พวงมาลัยแค่นั้นเอง แต่ balance รถทำมาดี โอเคนะได้อยู่ได้อยู่ ต้องคุ้นเคยกับ feeling ของ handling เขาหน่อย เขาไม่ได้หักวบแล้วเข้าเลย เขาหักแล้วมันยังต้องรอนิดนึง แต่รถคันนี้ไม่ได้ขับสบายนะ ขับแบบออกสปอร์ตหน่อยๆ ในความเป็นช่วงล่างนะครับ ไม่เหมาะที่จะพาคุณพ่อคุณแม่มีอายุนั่งหลังเท่าไหร่หรอกสะเทือนแน่ ไม่สบายแน่นอน ซื้อใช้งานเองชิลๆไปเหมาะกับบางกลุ่มครับเหมาะกับวัยรุ่นเหมาะกับวัยรุ่นครับคนเริ่มต้นที่ไม่ได้มีสมาชิกในครัวเรือนเยอะได้อยู่โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ กับการลองขับเจ้า สองศูนย์ศูนย์แปด ครั้งแรกนี้ รถคันนี้เหมาะกับใครสไตล์การใช้งานของรถคันนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ สนับสนุนโดยเคลียร์กว่า เข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ก และก็เรียบร้อยนะครับกับการลองขับเจ้าเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด ใน model year สองศูนย์สองสอง คันนี้ ขับแล้วเป็นอย่างไร option ที่ให้มาเป็นอย่างไร การแข่งขันในตลาดอย่างที่เรียนให้ทราบครับ กลุ่ม B-SUV ดุเดือดมากๆ คู่แข่งมาเต็มคู่แข่งมาพร้อม และเจ้า สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้ล่ะ มีดีพอที่จะแข่งในตลาดหรือเปล่า ที่ท่านผู้ชมเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้นั่นคืออีกหนึ่ง option ที่น่าสนใจของ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด นั่นก็คือในเรื่องของ Keyless ที่เป็นแบบ automatic เดินเข้าใกล้รถจะเปิดล็อกให้และเดินออกจากรถรถจะล็อกให้ โอเคนะ เป็นหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจ แต่ก็มีหลายฟังก์ชันที่มันขาดหายไป เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร เทอร์โบของเขาที่เป็นแบบ PureTech สาม สูบนะ เครื่องยนต์ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เป็นอย่างไรถ้าพูดในเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์พอไปวัดไปวาได้อัตราเร่งใช้ได้ เครื่องยนต์ขนาดเล็กแบบนี้ใช้งานในเมืองประหยัดน้ำมันแน่แน่นะครับ แต่ถ้าเดินทางไกลๆใช้ความเร็วสูงๆ ก็ต้องเค้นกันหน่อยแต่ความเร็วปลายใช้ได้นะ ผมขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซินเทอร์โบตัวนี้ก็ทำได้ อัตราเร่งดีใช้ได้ น่าเสียดายเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ยังไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้าเช่นเดียวกับรุ่นพี่เขาอย่าง สามศูนย์ศูนย์แปด และ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งตรงจุดนี้ผมมองว่าลด cost มากไปหน่อยตัวนี้ในต่างประเทศเป็นเกียร์ไฟฟ้า แต่รุ่นที่นำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดก็ถือว่าในด้านเทคโนโลยีไม่ได้ทันสมัยมากมาย แต่ถ้ามองในเรื่องของการใช้งานเกียร์อัตโนมัติก็ทนทานใช้ได้ ลากรอบสนุกใช้ได้ แต่เป็นการลากรอบแบบนุ่มนวล การเปลี่ยนเกียร์ในแต่ละเกียร์ดีมากๆ ถึงแม้ว่าผมจะเข้าไปอยู่ในโหมด M หรือโหมด manual ในการ change เกียร์ที่ด้ามเกียร์ การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีมาก ได้ความนุ่มนวลของเกียร์ แต่ที่ไม่นุ่มนวลคือในเรื่องของช่วงล่าง ซึ่งน่าแปลกใจมากๆว่า สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยมีช่วงล่างที่ค่อนข้างจะแข็งค่อนข้างที่จะกระด้างอยู่พอสมควร วิ่งแล้วตึกตักตึกตักออกอาการแบบวัยรุ่นขี้โมโหนิดหน่อยในเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างมันแข็งไปนะครับ ขับแล้วมันไม่สบาย ขับแล้วมันออกแบบกระด้างกระด้างไปอ่ะนะครับ ผมมองว่ารถในกลุ่มนี้เนี่ยช่วงล่างแข็งมากไปมันก็ไม่เหมาะสมแหละ เพราะกลุ่มลูกค้าที่ใช้เนี่ยเป็นกลุ่มครอบครัวเป็นกลุ่มเริ่มต้น หรือจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นก็ไม่ได้ต้องการรถที่มีความกระด้างของช่วงล่างมากขนาดนี้ ถึงแม้ว่ายางที่เขาใช้เนี่ยยางจะค่อนข้างดีนะ เป็น Goodyear Assurance ตัวนี้ยางเนี่ยไม่ได้แข็งไม่ได้กระด้างนะครับ ดังนั้นจึงหมายความว่าความกระด้างความแข็งที่เข้ามาในห้องโดยสาร ความแข็งที่เข้ามาสู่เราที่เป็นผู้ขับและเป็นผู้โดยสารเนี่ยมาจากช่วงล่างที่ถูกปรับเซตมาค่อนข้างที่จะแข็งไปหน่อย แต่เกาะถนนดีไหมเกาะถนนโคตรดีช่วงล่างโคตรดีโคตรแม่น แต่ มันแข็งไปหน่อยในมุมมองของผมมันกระด้างไปหน่อย จุดนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รวมถึงในเรื่องของพวงมาลัยด้วย handling ของพวงมาลัยยังไม่ได้แม่นยำสู้รุ่นพี่อย่าง สามศูนย์ศูนย์แปด และ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ไม่ได้ สู้คู่แข่งอย่าง Honda H R V อย่าง Nissan Kicks อย่าง Mazda CX สามสิบ ไม่ได้ ตรงจุดนี้เนี่ยเขาต้องปรับปรุงในเรื่องของ handling handling มันหนักไหมหนักนะ มีน้ำหนักของพวงมาลัย แต่เวลาเข้าเร็วๆแล้วเวลามุดซ้ายมุดขวาแล้วเนี่ยความแม่นยำมันหายไป แต่มีความหนักแน่นของพวงมาลัยเข้ามาแทนที่ปรูดปราดมุดสนุกได้หรือเปล่า เครื่องยนต์ไปได้ ช่วงล่างไปได้ แต่พวงมาลัยเสียดาย ไม่แม่นอย่างที่ใจผมคิด แต่ถ้าเป็นการใช้งานปกติ handling แค่นี้เหลือเฟือแล้วถือว่าดีแล้ว แต่ถ้าคุณซ่าคุณซิ่ง คุณควรจะได้รับพวงมาลัยที่แม่นยำมากกว่านี้ แล้วเมื่อมองไปที่คู่แข่งแล้ว คู่แข่งเขาทำได้ดีกว่า ยกเว้น Toyota Corolla Cross ยังสู้ handling ของเจ้า สองศูนย์ศูนย์แปด ไม่ได้ ก็ต้องว่ากันไปนะครับ และในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของ option ที่ให้มาล่ะ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแห้งแล้งพอสมควรสำหรับเจ้า Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด นี้ option ไฮเทคด้านหน้า มีอะไรมาให้คุณ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้คุณ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า มีเตือนการชนด้านหน้ามาให้คุณ แต่ไม่มีเบรกอัตโนมัติด้านหน้าให้ ไม่มีกล้องมองรอบคันให้คุณ มีเพียงกล้องมองหลังเพียงอย่างเดียว ค่อนข้างที่จะขี้เหร่ไปเมื่อเทียบกับราคาค่าตัว มี blind spot มาให้ มีเตือนออกนอกเลนมาให้ แต่ไม่มีระบบเตือนวัตถุด้านหลังเวลาคุณถอยหลัง ไม่มีระบบเบรกอัตโนมัติด้านหลังเวลาคุณถอยหลัง ตรงจุดนี้ผมว่า อาร์ ซี ที เอ อาร์ ซี ที บี เมื่อเทียบกับราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทเลยรถคันนี้ควรจะต้องมี แล้วเมื่อมองไปที่คู่แข่งรถคันนี้ก็ควรต้องมีเช่นเดียวกันเนี่ยครับแรงมากๆในความเป็นเทคโนโลยีไฮเทคตรงจุดนี้ผมมองว่าเขาควรจะให้มามากกว่านี้ ส่วนภายในล่ะเป็นอย่างไรภายในค่อนข้างที่จะกระชับกระชับตัวนะ เล็กไปนิดนึงในความรู้สึกของผมใน body ของผมที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนี้ และเมื่อเข้าไปอยู่ใน cockpit เข้าไปอยู่ในห้องโดยสารและเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของผู้ขับขี่ของเจ้า สองศูนย์ศูนย์แปด แล้วเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะกระชับตัวไปหน่อย แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงทั้งหลายน่าจะเหมาะสมน่าจะดูดี เพราะว่ามันกระชับมันกระทัดรัดถอยเข้าออกก็ง่าย รถคันนี้เข้าออกห้องโดยสารก็ง่ายไม่ได้ยากเย็นอะไร เพียงแต่มันเล็กไปสำหรับผมนะครับและฟังก์ชันที่เขาให้มาภายในรถมันก็น้อยไปหน่อย อย่างที่ผมขับให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับที่วางแก้วน้ำสองแก้วที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเวลาวางแก้วน้ำสูงๆแล้วเนี่ยมันไปเกะกะตำแหน่งของมือเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์ตรงจุดนั้นถ้าใครไม่ได้ใช้การเปลี่ยนเกียร์มากมายนัก ตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ผมใช้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดอยู่ ไม่มี wireless charge ให้แต่มีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องให้คุณด้านหน้า แต่ด้านหลังก็ไม่มีให้มันก็ขาดแคลนมากเกินไปหน้าจอ Infotainment นะครับ จอกลางขนาด เจ็ด นิ้วเป็นแบบสัมผัส เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Auto Android ได้ ก็โอเค แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าฟังก์ชันการใช้งานของจอเนี่ยมันน้อยและมันใช้งานค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่เหมือนกัน แต่การปรับแต่งหน้าจอต่างๆทำได้ดีนะ ค่อนข้างที่จะทันสมัยมาระดับหนึ่งแหละ และที่เด่นที่สุดของเขาคือหน้าจอมาตรวัดที่เป็น iCockpit แบบ ทรี ดี หรือ สาม มิติ อันนั้นโดดเด่นมากๆ และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบตามใจของคุณเลย มีลูกเล่น ลูกล่อลูกชนในหน้าจอให้คุณตกแต่งตามสไตล์เนี่ย อันนี้เด่นที่สุดในคลาส ไม่มีเจ้า B-SUV คันไหนที่มีการตกแต่งหน้าจอการปรับเปลี่ยนหน้าจอรูปแบบหน้าจอได้ดีเท่ากับเจ้า Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด แล้ว และความทันสมัยของหน้าจอนี้ก็ดีมากๆ มันชัดเจน และมันมีลูกล่อลูกชนลูกเล่นให้เราไม่รู้สึกเบื่อในการใช้งาน โอเคมากๆพวงมาลัยแบบหัวตัดท้ายตัดโคตรเท่ แต่หลาย ๆ ท่านน่าจะไม่คุ้นกับการใช้งานเพราะมันเล็กนะครับ ตรงจุดนี้ก็แล้วแต่ความคุ้นเคย แล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลแล้วล่ะ ว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบภายในของเขา นั่งไม่ได้สบายแต่มันเท่ มันได้ตรงเท่ มันได้ตรงพวงมาลัยที่มันเท่นี่แหละนะครับทำให้การขับรถคันนี้เนี่ยมันดูสนุกสนานมากขึ้น ฟังก์ชันไม่ได้ให้อะไรมามากมายให้มาเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วล่ะว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่ถ้าดูจากจำนวนเงิน ดูจากเม็ดเงินที่คุณจ่ายไปแล้วเนี่ยผมว่า option มันควรจะได้มามากกว่านี้ อย่างน้อยๆกล้องมองรอบคันก็ต้องมี Adaptive Cruise Control ก็ต้องมา เพราะเนี่ยขี้เหร่ที่สุดแล้วไม่มี Adaptive Cruise Control ในขณะที่คู่แข่งเขามี Adaptive Cruise Control ทั้งสิ้น ตรงจุดนี้เปอร์โยก็ต้องมองให้ละเอียดแล้วครับว่ากลุ่มลูกค้าที่เขาเข้ามาเลือกความเป็นเปอร์โยเนี่ยเขาต้องการระบบความปลอดภัยไฮเทคพวกนั้นหรือเปล่า แต่ในมุมมองของ autolifethailand.tv คุณต้องใส่เข้ามานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยราคาค่าตัวเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้ว ตัวนี้ออกจะแพงมากเกินความจำเป็นไปซะหน่อย แต่ถ้าถามเรื่องความสนุกสนานในการขับขี่เป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าขับสนุกใช้ได้ แต่แข็งกระด้างไม่เหมาะสำหรับนั่งหลัง ไม่เหมาะที่จะพาผู้ใหญ่นะครับเข้ามานั่งโดยสารใน สองศูนย์ศูนย์แปด แบบระยะทางไกลๆ หรือบ่อยครั้ง เพราะมันค่อนข้างแข็งเหมาะกับวัยรุ่น เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบ feeling ในแบบกระแทกกระทั้นหน่อยๆ ในแบบกระด้างหน่อยๆนะครับนี่คือจุดขายของเขา จุดขายของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่มองแล้วเนี่ยผมว่าเจ้า สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยมีบุคลิกมีเอกลักษณ์มากที่สุดในคลาสเหมือนกัน ดีไซน์หน้าจอดีไซน์แดชบอร์ดด้านหน้า เบาะด้านหน้าแผงข้างประตูค่อนข้างที่จะโดดเด่นแหละ ใครซื้อ สองศูนย์ศูนย์แปด ผมมั่นใจว่าเป็นคนที่มีบุคลิกเฉพาะตัวมีความชอบในดีไซน์ของรถมากกว่าฟังก์ชันของรถ ก็แล้วแต่ความชอบของคุณละครับ ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบในเจ้าสิงห์เขย่งตัวนี้ ในความเป็นเปอร์โยบ้านเราวันนี้บอกได้เลยครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เปอร์โยประเทศไทยจะมาบุกตลาดรถในกลุ่ม SUV เพราะคู่แข่งอย่างค่ายญี่ปุ่นเนี่ยรอรับน้องหนักๆทั้งนั้น สามศูนย์ศูนย์แปด ก็ต้องไปเจอกับ Honda ซี อาร์ วี ที่มีแผนจะเปิดตัวรุ่นใหม่ในปีนี้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เจอแล้วเจอกับ Honda H-RV ใหม่แล้ว มี Jolion ของ Great Wall Motor มารอรับอยู่เหมือนกัน หน้าตาแบบนี้ option เท่านี้เป็นการบ้านข้อใหญ่ของเปอร์โยแล้วล่ะ ว่าจะฝ่าตลาดหินหินแบบนี้ได้แค่ไหน และก็ต้องอยู่ที่ลูกค้าแล้วครับว่าเน้นดีไซน์ เน้นความสนุกในการขับไม่เน้น option คุณรับได้หรือเปล่ากับราคาค่าตัวตัวนี้ เพราะถ้าหากมองในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะ HRV ยังโดดเด่นกว่าเจ้า สองศูนย์ศูนย์แปด นี้อยู่พอสมควรเพราะ HRV ค่อนข้างลงตัวทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์และช่วงล่าง ตัวนี้เน้นดิบๆหน่อยนึง ลากเกียร์สนุกสนุกหน่อยนึง ต้องเป็นคนที่ชื่นชอบในการขับรถถึงจะชอบรถคันนี้ ไม่ใช่สายหวานแต่ออกสายแมนสายแน่นๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ไม่มาเรื่องมากกับ option เน้นเท่ เน้นหล่อ เน้นขับสนุก ตัวนี้เหมาะกับคุณแน่นอน แต่ถ้าใครมอง option มองความคุ้มค่าของราคากับ option ที่ได้ไม่เหมาะกับคุณแน่ๆ สองศูนย์ศูนย์แปด ยังคงขาดแคลน option อยู่ ถ้า option มา ผมว่า สองศูนย์ศูนย์แปด คือหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในกลุ่ม B-SUV วันนี้ ถาม autolifethailand.tv ชอบหรือไม่ชอบรถคันนี้ชอบในความเป็นเปอร์โยชอบในบุคลิกดีไซน์ของเปอร์โยแต่ไม่ชอบใน option ที่เป็นอีสานแล้งแบบเปอร์โยในวันนี้ ถ้าให้เลือกยังไม่เลือกขอกระโดดขึ้นไปที่เปอโยสามศูนย์ศูนย์แปด ดีกว่า ตัวนั้นครบถ้วนตอบโจทย์การใช้งานของผมมากกว่า สองศูนย์ศูนย์แปด นี้อยู่พอสมควร และนี่คือข้อสรุปของ autolifethailand.tv กับ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้อีกไม่นานราคาขยับไปที่ หนึ่งจุดสองสี่เก้า ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่แท้จริงของเปอโย สองศูนย์ศูนย์แปด ในบ้านเรา แล้วเมื่อราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่เก้า ล้านบาทครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วครับว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่ Autolife Thailand บอกแล้วครับ อีสานแล้งแบบนี้รออีสานเขียว option เต็มๆ แล้วค่อยมาคุยกันกับ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด กับ autolifethailand.tv ครับผม และนี่คือบทสรุปของผมและ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด ในวันนี้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับ B-SUV คันนี้ราคานี้ option นี้สมรรถนะแบบนี้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ และเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ